กระติกมาหนูเข้าไปกินข้าว
อ๋อจังหวะไม่ดี
ไม่ไม่เรา <laughs> รู้ไง
ไม่ได้เจอ
พอรู้ว่ามาหนูก็เลยเลี่ยงที่จะเข้าไปกินข้าว ก็คือจริงๆวันนี้ค่ะ เป็นวันที่คืออย่างเมื่อวานเราเราก็มาประชุมกันแล้วว่าเดี๋ยวจะต้องเป็นอย่างนี้ staff วางจุดนี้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  ซึ่ง ทีม staff เนี่ยทั้งหมดมี ยี่สิบสี่ คน ซึ่งโมจะต้อง control แล้วโมอ่ะใช้กลุ่มของเอ่อ น้องๆชั้นสองที่พี่โมดูแลอยู่ บ้านพี่โมมีสามชั้นใช่ไหมคะ ชั้นสองก็จะมีน้องๆไปนอนเป็นแคมป์เราก็ดึงคนกลุ่มนี้มาทั้งหมด เพื่อที่ว่าเราจะได้คุยกันรู้เรื่อง แล้วก็รวมกับพี่แอนนา แล้วก็พี่โป เสร็จปุ๊บ เราก็จะแบ่งว่าเออข้างล่างนะ แบ่งเป็นสามช่องทาง แฟนคลับ แขกผู้ใหญ่ วี ไอ พี ก็คือนักแสดงดารา ซึ่งโมอ่ะก็เลยบอกว่าโอเคโมรู้จักเยอะเดี๋ยวโมอยู่ข้างล่าง แต่หนูว่าไม่สามารถ วิ่งไปรับไปส่งทุกคนได้หนูจะต้องแบบคอยวอให้คนนู้นคนนี้ลงมา แล้วก็ทีมพี่กาดเนี่ยมีทั้งหมดสิบคน หนูก็จะให้ในสิบคนนี้ค่ะ วิ่งวนกันโดยการที่เราอ่ะ เหมือนที่หนูมาสะกิดพี่หนุ่มเมื่อกี้พี่พี่ไก่อยู่นี่สามคนนะพี่จะขึ้นพี่พี่ขึ้นเพราะพี่กาดเนาะอะไรอย่างเงี้ยเราก็ขึ้นไปรับแขกผู้ใหญ่ข้างบนอีก คุณแม่พี่โมอีก วิ่งหาน้ำหาท่าอะไรอย่างเงี้ยก็หนู หนูก็เลยแบบคอยวิ่งแล้วก็ไม่ได้คุยกับพี่ๆสักทีหนึ่ง
เรามีโอกาสได้เห็นบรรยากาศโดยรวมทั้งหมดแล้วในห้องประกอบพิธีนั่นนู่นนี่ความรู้สึกเหมือนในฝันไหมที่เขาที่ทุกคนพยายามสร้างฝันให้
สวยนะเห็นกันยัง สวยก็ขอบคุณพี่เอกับพี่อ้ำมากที่ตั้งใจ ทำแล้วก็พี่ๆดารานักแสดงหลายๆคนพี่หนิงปณิตาพี่เมย์พี่ชนาท
มันหนีไปเลยกันค่ะ
พี่กระแตสุภักษรอ่าพี่เปิ้ลภารดีพี่นิวอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ทุกคนก็ช่วยกันแชร์ในเรื่องของค่าใช้จ่ายก็
ต้นพลดี เห็นฟังได้เลยค่ะ
ก็ร่วมด้วยช่วยกันนะเนาะพี่น้องเราก็มีกันอยู่แค่นี้อะไรแบบนี้ค่ะส่วนโมโมก็ โมทำให้พี่ในส่วนของภาพนิ่งและวิดีโอในงานเราก็ทำให้พี่ ตัดต่ออะไรเองให้พี่หมดเลย
เห็นโมทำมิวสิกวิดีโอด้วย
ใช่ค่ะที่ที่โมลงอันนั้นอ่ะโม ไปรวบรวมเท่าที่ตัวเองจะรวบรวมได้แล้วก็ ทำ เอ็ม วี หนึ่งเพลงขึ้นมาแล้วก็เดี๋ยวจะมีอีกตัวหนึ่งที่เป็นอ่าของบ้านชั้นสองที่พี่โมเขารักมากแล้วก็ดูแลอยู่นะคะแล้วก็ อีกอันนึงจะเป็นเบื้องเบื้องหลังทั้งหมดของสี่วันก็จะก็จะอยู่ในชุดนี้เหมือนกันค่ะ
อย่างกับทางพี่เบิร์ดเองเป็นไงบ้างครับ
อะไรนะคะ
พี่เบิร์ดมามาถึงงานหรือยังฮะ
พี่เบิร์ดเนี่ยอ่ะหนูขอพูดแทนพี่เบิร์ดเลย พี่เบิร์ดอ่ะไม่ได้อยากจะไม่คุยกับพี่ๆนะแต่สภาพจิตใจเขาว่ามันยังไม่ได้เขายังแบบ ผมยังไม่ไหว ทุกครั้งที่มา อย่างเวลาวันนี้พี่เบิร์ดมาถึงอ่ะเขาก็รอโมในรถโมอยู่ไหนแล้วมารับพี่เข้างานหน่อยพี่ๆทุกคนก็เลยเห็นว่า อีนี่ วิ่งจูงพี่เบิร์ดตลอดเวลาเพราะว่าคือเขาแบบเขายังทำใจไม่ได้ทุกครั้งที่เขาพูดถึงพี่โมคือมันแบบมันพูดไม่รู้เรื่องอ่ะ คนคนมันยังรับสภาพหรืออะไรต่างๆไม่ได้ยังรักและยังคิดถึงยังแบบ สภาพยังไม่ได้อยู่อะค่ะ
อย่างวันนี้อย่างวันนี้พี่เบิร์ดจะมีแบบว่าได้ขึ้นพูดอะไรเกี่ยวกับแตงโมไหมคะ
ไม่พูดค่ะ เดี๋ยวพี่เบิร์ดจะอยู่ทีมโม เดี๋ยวโมจะให้
อ่า
standby อยู่กับโม เพราะว่า เราต้องไป standby ข้างเวทีเผื่อคุณแม่เรียก
อ่า
เผื่อเอ่อแขกทางคุณพ่อคุณแม่เรียกอะไรแบบนี้ค่ะ ก็ standby รออยู่ข้างเวที
เมื่อกี้เหมือนพี่เอให้สัมภาษณ์ว่าเอออยากจะชวนเบิร์ดเข้ามาทำงานในวงการเหมือนกันแต่มันเบิร์ดปฏิเสธไม่เอาเลยเบิร์ดบอกว่า
อืม
ไม่เอาเลยค่ะ
เดี๋ยวถ้า ถ้าจบงานพิธีไว้อะไรของแตงโมแล้วเขาก็จะไปเลย
หาย เขาก็จะไปของเขาทำใจของเขาสักพักหนึ่งแล้วเขาก็จะมา อ่าทำเสื้อผ้าขายซึ่งเสื้อผ้าค่ะ ก็จะเป็นในลายที่พี่โมเคยบอกว่าชอบอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ฝากพี่ๆอุดหนุนพี่เบิร์ดด้วย
อ่า เหมือนเหมือนพี่เบิร์ดบอกว่าจะกลับไปอยู่เหมือนที่อะไรนะพังงาพังงานใช่ไหมคะหลังจากเสร็จงานเลย
ทางงาน ใช่ค่ะไปอยู่กับรุ่นน้องก็ก็ได้บอกโมไว้ว่าโม
อ่า
เดี๋ยวเราอ่ะ เสร็จจากงานโมอ่ะเราเราขอปลีกวิเวกแป๊บหนึ่งนะ แล้วเดี๋ยวเราโทรคุยกัน เดี๋ยวเรากลับมาแล้วเดี๋ยวเราจะทำอะไรเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราคุยกันเนาะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
อย่างพี่โมเขาเห็นพี่โมชอบใส่เดรสสวยๆอะไรเงี้ยเขาก็อยากทำขายให้พี่นะอะไรอย่างเงี้ย
อืมอ่าอ่าอ่า
แต่ก็ของอนาคตก็แล้วแต่พี่เบิร์ด ใช่
อืม
ก็คือเราก็ถ้าพี่เบิร์ดจะทำตอนไหนอะไรจริงๆอ่ะเราก็จะคอย support พี่เขาแหละอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า ไม่ support ให้
เมื่อกี้ก็อธิบายกับทางพี่อ้ำพี่เมย์พี่หนิงพี่อะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ทุกคนก็พร้อม support พี่เบิร์ดหมดเลย
อืม อืมถ้าถามถึงนิดนึงวันนี้กติกมาเนาะเป็นไงบ้างเราได้เห็นยังอะไรอย่างเงี้ยได้เจอยังเพราะทุกคนก็แบบอืม
อ่า ได้เจอกันได้เจอกันไหมกับกับพี่กติก
กติกมาหนูเข้าไปกินข้าว
อ่า
อ๋อจังหวะไม่ดี
<laughs> จังหวะ
ไม่ไม่เรา <laughs> รู้ไง
เออเราอ่าอ่า
พอรู้ว่ามาหนูก็เลยเลี่ยงที่จะเข้าไปกินข้าว
เออ
อ่าจริงๆจริงๆเราอยากเจอเขาไหมเราอยากเราอยากเจอเราอยากแบบ
เพราะงานพี่ งานพี่เราไม่อยากแบบ
อ่า
เกี่ยวหรืออะไรอะไรอย่างเงี้ยก็
อืม
หลบไปกินข้าวอยู่ข้างในค่ะพี่ แล้วก็ก็รู้แหละว่า เออก็เขาอยากมาก็เรื่องของเขาเราก็แค่ไม่ต้องไปยุ่งอะไรกับเขาแค่นั้นเองก็ดูแลในส่วนของงานเราไปจบ
อ่า
มันเป็นไปตามคาดไหมว่าเขาจะมา
ก็จะอืม ว่าเขาจะมาพวกเราได้คิดมาก่อนหน้านี้ไหม
มาก่อนเวลา
คิดคิดว่าอยู่แล้วว่าหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเดี๋ยวมาแน่เลยก็เอาจริงๆ
อ่า อ่า
และคนอื่นๆคิดว่าจะมาไหมในที่ที่ที่แก๊งที่ไป
แล้วก็ อย่างอย่างปอโรเบิร์ตอะไรเงี้ยในห้าคนอีกอีกสี่คนอะไรเงี้ยที่
คิดว่ามาชัวร์ๆหนึ่งคนแต่ไม่รู้มากี่โมง แต่ที่เหลือไม่ทราบค่ะ
คือมาวันนี้เหรอคะหรือว่าในภายในสามสี่วันนี้
ไม่แน่ใจเมื่อกี้คุณแม่ฝากเรื่องไว้เหมือนกัน แต่ก็ เรา
อืม
ยินยอมทำทำตามที่คุณแม่บอกทุกอย่าง เพราะว่า
อืม
อย่างเอาจริงๆเนาะอย่างหน้าที่หนูอะ หนูก็เป็นน้องพี่โม ยังไงก็คือแม่เนาะแม่ก็คือแม่เราก็ต้องเคารพแหละ
อ่า อ่าอ่า
ก็ดูแลแม่ด้วย support แม่ด้วยค่ะ
เราก็ต้องดูแลคนที่จะมาด้วยที่แม่ฝากฝังไว้ไหมคะเราก็จะต้องพร้อมใจทุกคนดูแลเลยไหมคะ
ค่ะก็ตามที่แม่อยากจะให้ดูแลค่ะ
อืม อืม
เราไม่เราจะไม่ลงไปกินข้าว
เราจะไม่หนีไปกินข้าวอีกใช่ไหมโม เรา
ไม่อยากโดนด่าเลย
เออ
เออ
คือ
โมแล้วตอนนี้ตอนนี้เหนื่อยไหมแบบว่าทำงานทุกวันช่วยงานทุกวันเราเราเราแบบพร้อมไหมตอนนี้เราแข็งแรงเราเต็ม
เหมือนเราเรายังไม่พร้อมที่จะเจอใช่ไหม
คืออย่างอย่างแบบหนูอ่ะช่วงช่วงเนี้ยตั้งแต่ตั้งแต่เกิดเรื่องอะเนาะ
ที่อะไรเงี้ย
หนูแทบไม่รับงานเลยหนูถ่ายละครแค่วันเดียวจริงๆสองวันที่ทำงาน
อ่า
ที่เหลือพี่คะ เลื่อนไปก่อนได้ไหมพี่คะหนูขออะไรอย่างเงี้ยคือหลายๆคนเข้าใจก็ก็ขอบคุณมากๆค่ะเพราะว่าเราอยากทำงานตรงนี้ให้เต็มที่จริงๆ
อ่ะขอถามนิดนึงว่าผลงานที่แบบว่าที่แตงโมยังถ่ายไม่เสร็จอย่างเงี้ยเขาอยากให้เป็นโม อมีนาไปเล่นอ่ะอันส่วนอันเนี้ยเรายินดีไหมหรือว่าเรายังเซ็นสัญญากับ
เอาตรงๆยังไม่มีการติดต่อเข้ามานะคะ
อ่า อืม เราถ้าติดต่อมาเพราะตอนนี้เหมือนแฟนคลับทุกคนอะไรอยากให้เป็น
ให้ติดต่อมาก่อนตอนนี้ยัง หนูก็หนูก็ยังงงๆว่า
อ่า
ติดต่อมาจะก็ไม่ได้ติดต่อมานะติดต่อมาแล้วหรอก็พยายามเช็คว่าไลน์เลยอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่มีนะคะ
เราติดสัญญาไหมคะตอนนี้
ใช่ค่ะยังยังอยู่ในสัญญาช่องเจ็ดนะคะจนถึงสิ้นปีนี้ค่ะ
อืมเราก็ยังอยู่ในสัญญา
ใช่ค่ะ
โมมีอะไรอยากจะพูดกับโม
ใช่ไหมอืม อยากจะฝากถึง
อยาก
มี
พี่
จะพูดอยาก
อะไรอยาก
สาวไหม
จะถึงพี่เขาในวันนี้ถ้าเกิดพี่เขามองมาอยู่อะไรอย่างเงี้ย
บอกวันนี้อยากอยากขอบคุณทุกคนอยากอยาก
จริงๆคุยกับพี่ทุกวันเลย อย่างตอนที่วันที่พี่ไปนิติเวชวันแรก
อ่า
โมก็ไปเจอพี่ ไปเจอพี่แบบตอนตอนที่เขาสามารถให้เจอได้แล้วช่วงหกโมงเย็นทุ่มหนึ่งอ่ะ
อ่า
หนูพี่เบิร์ดน้องหนูคนนึงเพื่อนหนูคนนึง ฮิปโปแม่นา คุณแม่พี่โบเข้าไปไม่ถึงสิบคนนะคะ
อ่า
ก็เข้าไปแล้วก็ต่างคนต่างได้มีการอำลาและพูดคุยกับพี่โมไปหมดละ
อืม อ่า
และอีกวันหนึ่งอ่ะหนูกับพี่เบิร์ดสองคนก็ไปนิติเวชอีกวันหนึ่งเพื่อที่จะ เอาชุดสวยๆไว้ให้พี่แต่พี่อ่ะต้องใส่ชุดถึงสามชั้นใส่ชั้นเดียวไม่ได้
อืม อืม
ก็เลยไปยืนเลือกชุดกันอยู่วันนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ ดีที่ที่เออพี่เบิร์ดเขาก็ถามเราว่าเออเราคิดถึงพี่ไหมอยากได้ชุดพี่ไว้เปล่าอะไรอย่างเงี้ยก็
อืม
ก็เราก็กอดชุดพี่ไว้แล้วก็ให้พี่เบิร์ดไปก็
อื ม
แค่นั้น
ที่ถามอะไรสิอย่างอย่างอย่างผลนิติเวชออกมาเรื่องแผลร่างกายอะไรเงี้ยส่วนตัวโมรู้สึกยังไง ที่ออกมาตอนนั้น
ตอนนี้มันหลายกระแสเนอะพี่
อืม
ไหนจะบาดแผลไหนจะฟันหักไหนจะ
อ่า
คือหนูอ่ะ ก็รอให้ รอให้เขาสรุปสำนวน
อืม
เราก็อยากจะฟังข้อเท็จจริง
อ่า
ที่เป็นสำนวนต่อให้สำนวนจะอ่อนหรือสำนวนจะหนักหรืออะไรก็ตาม ก็ก็ยังอยากจะฟังข้อสรุปสำนวนทั้งหมดก่อนณตอนนี้นะคะเพราะว่าเขาก็ยังไม่สรุปสำนวนใช่ไหม
อืม
ยัง อยากให้หมอพรทิพย์ลงมาดูเองอ่ะ
อ่า
อยากให้หมอพรทิพย์ลงมาดูเองค่ะ
แล้วเราเรามีเรามีเรามีได้ติดเราเรามีได้ติดต่อไหมคะ
พี่อ้ำกลับแล้วนะคะ พี่อ้ำกลับแล้วฮะ
เรามีได้ติดต่อไหมคะกับหมอพรทิพย์อย่างเงี้ยทางเพื่อนหรืออะไร
หนูน่าจะเอื้อมหมอพรทิพย์ไม่ถึงค่ะคุณพี่
อ่า
แต่ว่าถ้าเกิดว่าให้พูดออกสื่อเราก็อยากให้คุณหมอพรทิพย์ลงมาดูแลเอง
อืม อืมอืม คอยว่าเตือนไว้ประเด็น
เชื่อ เชื่อเลยเพราะว่าคุณหมอท่านเป็นคนเก่ง อยากให้มีคำสั่งให้หมอพรทิพย์ลงมาดูแลเองกับกับมือค่ะ
อืม
อย่างน้อยถ้ามันจะจริงหรือมันจะไม่จริงหรือ มันจะเป็นไปตามที่กระแสพูดเราก็จะยอมรับ
อืม
อย่างนี้เลย
มันจะมีโอกาสเป็นไปได้ไหมโมที่หมอพรทิพย์จะมาช่วยกัน
แล้ว ไม่ทราบเลยค่ะ อันนี้ก็เป็นเรื่องของผู้ใหญ่อะเนาะเพราะตอนเนี้ย ก็ไม่รู้คุยกับใครได้บ้างอะพี่นึกออก
เออ
เราเราได้คุย
ปะ
เออ
ถามคุณแม่ไหมว่าจะยังไงต่อ
ได้ถามไหม อืม
กับคุณแม่
โมพยายามไม่แตะเรื่องนี้กับคุณแม่ เพราะว่า เราเข้าใจว่าหนึ่งเซนซิทีฟ
อืม
แล้วคุณแม่เขาก็พูดเองว่าเขาวางมาวางมาหมดแล้ว ว่าคุณแม่ต้องทำอะไรบ้างก็ เคารพในสิ่งที่คุณแม่ทำก็ก็โอเคแล้วค่ะ
โอ้ครับเรื่องทนายความครับล่าสุดทางทนายเดชาก็มาช่วยในคดีนี้ในฐานะที่ปรึกษาครับผมอันนี้เรามั่นใจมากขึ้นแล้วก็สบายใจมากขึ้นไหมครับเพราะว่าหลังจากที่มีกระแสของทนายกฤษณะครับ
จริงๆอะนะคะ ในหน้าที่ของทนายหรือทุกหน้าที่มันมีจรรยาบรรณเป็นของตัวเองอะ ต่อให้คุณจะประวัติไม่ดีมา สุดท้ายแล้วอะมันอยู่ที่จรรยาบรรณและจิตใต้สำนึกของคุณน่ะ ถ้าเกิดว่าคุณมีจรรยาบรรณที่ดีพออะ คดีอะ หนูว่ายังไงก็ก็ผลก็เป็นบวก ไม่มีทางแบบ ไม่มีทางล่มหรอกพี่ แต่ถ้าเกิดว่าเขาไม่มีจรรยาบรรณเขาเอียงไปข้างใดข้างหนึ่ง ก็ ทำอะไรไม่ได้แล้ว ทุกอย่างอยู่ที่
อืม อ่า
นึกออกไหม
นึกออก
อ่า ทีนี้ อยู่ที่อย่างนี้ได้ แต่ว่ามันอยู่ที่จิตใต้สำนึกและจรรยาบรรณด้วยไง ก็ไม่รู้ว่าแต่ละคนมีมากน้อยขนาดไหนอะไรแบบนี้
อืม
แต่จริงๆเราก็เชื่อทนายทุกคนนะเนาะ
อย่างอย่างทนายเดชาเนี่ยครับผมประสบการณ์ในวงการคดีความกว่าสามสิบปีเนี่ยครับผมทำให้เราเชื่อมั่นมาก
เราก็เนี่ยเราเชื่อมั่นทุกคนแต่ว่า ก็อยู่ที่เขาแล้วแหละ มันไม่ได้อยู่ที่เราต่อให้เราลงไปบอกพี่คะ แต่ถ้าเขาจะไม่ช่วยอ่ะเนาะ
อืม
เราทำอะไรไม่ได้ก็แล้วแต่จรรยาบรรณของเขาก็แล้วกัน